สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ช่องชินโจมอเตอร์คอร์สจะพาท่านผู้ชมไปรู้จัก น้องนิวครับ ลูกชายคนเดียวหัวแก้วหัวแหวนของคุณ อำนาจสว่างศรีครับคุณหนูนาครับ ไม่ได้เจอน้องนานมากครับ ไปดูการขับขี่ของน้อง โอ้โหท่านผู้ชม เปลี่ยนไปเยอะมากครับ พัฒนาการเยอะมาก อืม ออกกำลังกายครับวิทยาศาสตร์การกีฬา ซ้อมอยู่สนามลึกแค่ปาครับ โอ้ใช้เสียงสุดมากครับ น้องนิวครับ